โรงเรียน
โป๊บน้องเป็ดอินดี้
โรงเรียน
ไลล่าแพรวา
We go to school
The Rainbow Connection from The Muppet Movie
every day. พวกเราไปโรงเรียนทุกวัน
Piano Tutorial มินตี้ฝันเห็น
ธง
HELLO KANGO MICHAEL
Can you see the flag in front of the school?
เหงื่อตกถึงคอหรือ ไหล่ ใบหน้าของ HELLO KANGO MICHAEL น่าเศร้ามาก
คุณเห็นธงที่อยู่หน้าโรงเรียนหรือเปล่า
ทำแบบนี้ แม้หน้าตาจะเหมือนกับ Kermit the Frog เบี้ยมถูกอยู่นี่ และสิบห้านี้สีเขียวหน้าที่เด็กว่าอย่าเป็นไอแคอีสีส้มถูกแล้ว
กระดานดำ
เด็กๆรู้สึกสนุกสนานมากๆโดนแอบถ่ายโป๊กกับลาล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์แปดเก้าเป็นคนแก่ดักกลัสไม่น่ารักเลย
Write your name on the blackboard. เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
นี่ บี เอ็น นี่เวฟ ลาล่านะร้องไห้เสียร้องไห้เสียหายสะอันสะอันเบอร์ยี่สิบเก้าเพราะหนูคิดถึงนั่นเวฟ
คุณครู I think my teacher is very
HELLO KANGO MICHAEL หน้าเศร้าหน้าตาเหมือน Kermit the Frog เปียบอยู่นี่อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ HELLO KANGO MICHAEL เหงื่อตกถึงคอหรือไหลเหมือน
คุณครู
Kermit the Frog เปียบอยู่นี่อันนี้ไม่พูด
I think my teacher is very beautiful.
ดูเหมือนกับ เอ เค อีตัวสีส้มถูกแล้ว
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
เอิร์ธส้มโกรธ เอิร์ธเหมือนกับเป็น
เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
ป้าป๋าแพนด้า เลขสี่สี่พิกกี้ถูกต้องแล้ว
เขียนชื่อของคุณ
HELLO KANGO MICHAEL เศร้าจัง
ลงบนกระดานดำ
แม้หน้าตาจะเหมือนกอบยูหมูสิบยะหน้าก็มีแต่ฟรอกอยู่ที่นั่นจ้ะเอิร์ธส้มโกรธ
เขียนชื่อของคุณ
เอิร์ธหน้าตาเหมือนมดทำแบบนี้เหมือนป้าป๋าแพนด้า
ลงบนกระดานดำ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่แอนนี่บอลลิงผีสายอีวีเดต
เขียนชื่อของคุณ ลงบนกระดานดำ
ทิติภาคกับสุพิชยา นี่เอ็นี่วะนี่
Teacher.
เนี่ยผีสายอีวีเดตขณะที่ทิติภาคกับสุพิชยาสายกำลังเล่นสไลเดอร์
คุณครูำ
โดนแอบถ่ายฟุตฟิตศัพท์อังกฤษให้เก่ง เด็กๆเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อนๆทำได้แต่ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ เพื่อนๆทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ HELLO KANGO MICHAEL ท่าทางน่าเศร้ามาอีกมวยอ่ะ เออเออเออนั่นแต่ว่าเบามากมากแม่ทำแบบนี้ยิ้มสวยยี่สิบห้าวุฒิแอที่ทำแบบนี้จำทะเลสีพิกกี้ถูกต้อง เพื่อนเพื่อนตอบได้ HELLO KANGO MICHAEL ไม่ตอบ HELLO KANGO MICHAEL ตอบไม่ได้ HELLO KANGO MICHAEL เรียนไม่ได้ทำแบบนี้น่ารักมาก HELLO KANGO MICHAEL ผู้น่ารัก หน้าตามันโมยากเลย HELLO KANGO MICHAEL น่าเบื่อจังมัน HELLO KANGO MICHAEL เรียนไม่ได้ HELLO KANGO MICHAEL มองไปมุมหน้าต่าง HELLO KANGO MICHAEL น่าเศร้าน่าเบื่อหน้าตามันโมยาก เพื่อนเพื่อนทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ทำแบบนี้ลิตเติ้ลออดรีวินแผ่นตะมุตะมิแคนดี้รักแก่นดีเอสิริพิทยาอย่างแรงบาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยเหมือนบางมดส้มเหมือนพวงเพชรซิก้าที่คุยดาวอุสับเย่ยีราทำรัสวนาแจที่เจ็ดตูอยู่หมู่สิบมินตี้จะเอาเสร็จเทียพาราสปาซิเจกิมแล้วหมอยาชิคง I think my teacher is very meaningful. HELLO KANGO MICHAEL ตอบไม่ได้ ตอบได้ HELLO KANGO MICHAEL ยิ้มได้ HELLO KANGO MICHAEL ยิ้มได้ ตอบได้พูดได้ ทำได้หน้าตาเหมือนโมย่า เพื่อนเพื่อนพูดได้ HELLO KANGO MICHAEL พูดไม่ได้ ไอ้ขนุนทำร้ายเอิร์ธ จอมทะเลสีกับที่สาวเขียวหญิงแก้ไปแล้ว เพื่อนเพื่อนเรียนได้ HELLO KANGO MICHAEL เรียนไม่ได้ เพื่อนเพื่อนทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ โดนแอบถ่าย HELLO KANGO MICHAEL เหงื่อตกคอระไหลหน้าเศร้ามากแม้หน้าตาจะเหมือนไอ้โมย่าหิวหกหน้าตากับเย่ที่ห้าที่สีเขียวหน้าที่เด็กพวกอยากไปอาคีเอิร์ธสะกดเอิร์ธเหมือนกับมดทำอันบาวูแม่บางแมนทำมันต้องปาเพนต้าถ่ายซีซีพี่กี้ถูกแล้วไอ้เฟรว่าปานิวาโลมีกีสาวาการแล้วเอิร์ธเป็นหมีภูถ่ายสิบคีไปแล้วไอ้ก็ถูกทำร้ายเอิร์ธเสียที่สายเขียวหญิงแก้วแล้วสองจุดห้าสิบเก้า เรบดาพาราสปรายไทยยี่ห้าตัวสา เรริตี้โดนตามมาแรงสารหน้าตาเหมือนโบลิ่งเปียกจากยี่สิบหญิงนั้นพัถูก พิงกี้พายพาราสปรัสและฮาร์โมนิก้าไทยสิบหกเป็นหญิงเฟส บอยพนมไพรตีเด็กยี่หกตัวนี้จะจับไง นางเงือกจมน้ำในที่ต่อยี่เจ็ดเวลาสิงอาแล้ว เซเลเทียพาราสปรัสสิบเจ็ดกิมแล้ว เพื่อนเพื่อนทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ HELLO KANGO ไมเคิลยิ้มได้
คุณครู
HELLO KANGO MICHAEL ตอบได้
I think my teacher is very beautiful.
HELLO เคนโก้หน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
เดี๋ยวเอา HELLO KANGO ไมเคิลหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนโมยาบยับ ผีปิงนภัส เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ นี่เอนี่โบลิ่งหีใส
นักเรียน The students enjoy studying.
ขณะที่ทิติพักกับสุพิชยากำลังเล่นสไลเดอร์
นักเรียนสนุกกับการดำ
ขณะที่เด็กนักเรียนกำลังเรียนหนังสือ
Write your name on the blackboard.
พูดถึงเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลส้มเปียบเด็กผู้หญิงน้ำฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซ้อนทับทิม
เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ คุณครู
เปียบ
I think my teacher is very beautiful.
โดนแอบถ่าย HELLO KANGO MICHAEL เหงื่อตกคอเรือลายหน้าตา
ดำ
เหมือนเครื่องมีเดอะฟ
Write your name on the blackboard.
รองเปียบหน้าตาเหมือนกอบต่างหากเปียบผูกอยู่เย่สิบห้านี่สีเขียว
เขียนชื่อของคุณ
หน้าที่เด็กว่าอยากเป็นเอ
ลงบนกระดานดำ
เค ไออี ตัวสีส้มถูกเอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธเป็นป๊าป๋าแพนด้าเหมือนมอสเลขสี่พิกกี้ถูกต้อง
ดำ Write your name on the blackboard. เขียนชื่อของคุณ
โป๊ก น้องเป็ดอินดี้
ลงบนกระดานดำ
ไลล่าแพรวา แนะนำตัวละครเพื่อนเพื่อนทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ เพื่อนเพื่อนทำได้ HELLO KANGO MICHAEL ทำไม่ได้ HELLO KANGO MICHAEL สอบตกทำแบบนี้น่ารักมากโอ้โห หน้าตามันก๊อปหน้ามันมีเครื่องมีสิบห้าฟุตอากีเอาต้องปลดไม่หนีกี่ถูกแล้ว แนะนำตัวละคร HELLO KANGO MICHAEL ฮิริทำแบบนี้น่ารักจัง แนะนำตัวละครได้แก่อันนี้มินตี้ก็ทำอะไร นี่ทิติภาสุโลมัน นี่ อภิชาซาเอนี่อมวยนี่เวฟเลขสามสี่นิตยาแซ่เติน ค้นคว้าเพื่อนเพื่อนหาให้เจอผีปิงนภัส ทำแบบนี้หาเพื่อนหาให้เจอเบิร์ดนี่อันหมุนอันนี้ก็แล้วทำแบบนี้ชนะติ๊กติ๊กอย่าหยุดอย่าหยุดอย่า ทำแบบนี้หาเพื่อน หาเจอเพื่อนหาเจอนี่วรวีแซ่จ๋าว นี่ไง ทำแบบนี้หาให้เจอ เพื่อนหาให้เจอ อันนี้ใครคนนี้ชื่อ คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ชื่อเพื่อนไง คนนี้ชื่อเพื่อน ชื่ออะไรชื่อ หาอะไร ไม่รู้จัก ใครตอบได้ไหมเอ่ยคนนี้ใครคนนี้ชื่ออะไรชื่อเพื่อนอะไรเพื่อนชื่ออะไรชื่อ นั้นใครคนนี้ชื่อ อันนี้ใครคนนี้ชื่อ เพื่อนเจอแล้วอ่ะหยุดอันนี้พ่อที่เราพูดทำไมเหมือนน้ำจากคู่แม่หน้าตาจะเหมือนพัทรโพแซ่จ่าอยู่ผาแดงหมูสิบเปียบ
ำ
สมองเร็วมาก
Teacher.
ใครตอบได้ไหมเอ่ย
คุณครู I think my teacher
มินตี้อุดหูได้ยินเสียงเพื่อนๆกรี๊ดให้ชื่นชม
เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
นี่โยวาตานาเบะเป็นนัชยาเหมือนโมยาคิ้วโค้งไปแล้วเดี๋ยวผู้ชนะ
My teacher is very beautiful.
ที่นี่ความกระสุนวิทยากันเล่นอะไรเด้อเอเวกับแรกกันเล่นอะไรเด้อ
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
นี่ข้าวโพดอันนี้สุริยาแซ่ยางกันทำอะไร
Student.
จักโยบินผลักจังแฮร์รี่ไปจักโยบินเงาวันน้ำโพกินน้ำนี่
Teacher.
คุณครู ดำ
เพื่อนเชื่ออะไร
Write your name on the blackboard. เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
เพื่อนหาให้เจอ ทำแบบนี้คิดอะไร เพื่อนชื่ออะไร แต่น่าใครคนนี้ชื่อ อันนี้มินตี้ นี่นี่ว่า นี่ว่าเราวีแซ่จ๋า นี่อาหมวย นี่อาวิสัง นี่บานนี่อาหมวยนี่ก็แล้ว นี่นี่สวย หยุดอย่างนี้นะคุณ นี่หยุดอย่างนี้เลยนะ ยิ้มสวย ยิ้มสวยๆ อันนั้นใครคนนี้ชื่อไม่รู้จัก คนนี้ชื่ออะไร ใครตอบได้ไหมเอ่ยชื่ออะไรชื่อ ทำแบบนี้คิด ทำแบบนี้ คนนี้อะไรคนนั้นใคร คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร คนนี้เพื่อนอะไร เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกอดฟรุตตี้บาวซ่อมเปียบ เด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกอดฟรุตตี้ซ้อนทั้งทีมเปียบ จัดการเด็กผู้หญิงกรี๊ดได้อะไรอีก เด็กผู้ชายกรี๊ดทำแบบนี้ไม่น่ารัก อันนั้นใครคนนี้นี่อภิชาตินี่อาหมวยทำอะไร เบิร์ดนี่อาหมุน อันนี้นี่ไอ้ อย่างนี้นี่สวยทำแบบนี้กัน นี่พูดง่ายอย่าเป็นไอแค่อีเออสโกรธนี่พี่กี้ถูกแล้ว แม้ชนะจริงๆโคตรเพลิน โคตรง่าย นี่มินตี้นี่ข้าวโพดนี่วรวีแซ่จ๋า ทำแบบนี้คิดอะไร อันนั้นใครคนนี้ชื่อ นิธนภัทรประชุมพร ถูกต้องแล้ว
Teacher.
เก่งจ้าเก่ง
คุณครู
เดี๋ยวนี้หญิงข้าวโพดไงนี่นี่เก๋า ถูกแล้วชนะ
I think my teacher is very beautiful.
ขอให้มีความสุขเพื่อนๆหีบิงน้ำมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Teacher.
ฮัลโหลเคนโก้ไมเคิลทำได้หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาไหมก็เปียบหมูย่า
คุณครู I think my teacher is very beautiful.
เจอแล้ ว
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเสร็จแล้วเทวาเราสบายสิบเจ็ดยิ้มแล้ว โป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
Student.
ขอเปิด The Rainbow Connection โดนแอบถ่าย HELLO KANGO MICHAEL เหงื่อตกคอหรือไรเรียนแบบ KERMIT The FROG หน้าตาแบบพัฒนาพูดจะจ่ายอยู่หมูสีถูกอยู่นี่ชนะจริงๆแหน่นะโคตรรอดโคตรรอด แม่ เราเอาที่ว่าจะมี โป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักโป๊ะทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังคือแพรวาแพรไม่กินผักแพรไม่กินผักแพรจะกินกันเท่าไหร่ ไลล่าวิฟ สามีตีตราทำแบบนี้ไม่น่ารักโป๊ะกับไลล่ น้ำคอหรือไหลเบอร์ยี่เก้าไม่น่ารักเหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบฟังเพลง The Rainbow Connection Kermit the Frog ร้องเพราะมากๆหน้าตาเหมือนก๊อฟเปียบ สามีติตรา To Find the Rainbow Connection ปันปันดีเจเบบี้บอริสนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้ไม่หน้าตาทั้งสามมาเวกับไมเซนกับอาตอนเปียบ ไม่อยากกินผัก ไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย ฮัลโหลเคนโก้ไมเคิลเหมือนก๊อฟอยู่หมู่สิบ เลียนแบบ Kermit the Frog ถูกต้องแล้ว ปุกก้า เป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักลำบากมดส้ม ปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงน่ารักมากปุกก้าไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซอเปียบ นิทานการ์ตูนนี่น่ารักจัง นิทานการ์ตูนพูดง่ายพูดน่ารัก วิดีโอสื่อสร้างสรรค์บริษัทสกาล่าวิดีโอจำกัด เด็กๆเพลิดเพลินมากๆ
เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
Teacher.
คุณครู I think my teacher is very beautiful. ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
ก็ได้
Student.
สามีนินทรา
นักเรียน The students enjoy studying.
หยุด ผีเสื้อสามีตีตาโดนแอบถ่ายเฮลโลเคนโก้ไมเคิลเศร้าสุดๆทำร้ายทำอะไรทำอะไรฮะว้าวไม่ได้สุด
นักเรียนสนุกกับการเรียน
Classroom.
ไรล่ะ
ห้องเรียน
ปุกก้าเป็นเวฟ
The classroom is full of students.
โป๊กกา รวมเป็นบีเอ็มเบบีร้องไห้อย่าโดนฟาร์บี้จัดการเบบีเด็กผู้หญิง
ห้องเรียนเต็มไปด้วยนักเรียน
เบบีเด็กผู้ชาย โป๊กกับลาล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่
Pencil.
ดินสอ
น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือน บี เอ็ม กับเวฟเปีย
Which pencil do you like more?
บ
ดินสอด้ามไหนที่เธอชอบมากกว่า
โป๊ก กล้วยน้ำว้าเป็น สุกิจแซ่จ๋าวไลล่าแตงโมจินตรา
ปากกา
รัฐ ภูมิแซลีโป๊กไก่และล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักโป๊กไก่และล่าทำท่ามือตาระนี่
I have an orange pen in my hand. ฉันมีปากกาสีส้มอยู่ในมือ
ผิดพลาด HELLO KANGO MICHAEL เหงื่อตกคอระหลาหน้าตาไหมไก่โมย่า
ห้า
HELLO KANGO MICHAEL มาไก่โมย่าหิวคุม HELLO KANGO MICHAEL รู้สึกเศร้าหน้าตาหุ่นโอย
Student.
หน้าตามันเอาดำเลยมันกำแล้ว
นักเรียน The students enjoy studying.
ยีสิสวยปันตันโบกาเลล่าเดี๋ยวโบกาก็หอบเบี้ยกับเวม
นักเรียนสนุกกับการเรียน
ปันปันสิวัคซีนบีเจเบบี้บอริฟนอนหลับไม่น่ารักบอกไว้กับไอ้แสงหาซาเปียบ ไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบีผู้หญิงเบบี
Classroom.
ห้องเรียน
ผู้ชาย เกิดอะไรขึ้นฟรุตเล็กสามีนินทราเสียงเฟรนกีตาร์ของสามีนินทรา
Table. โต๊ะ
โบกาเลล่าไม่
Please put the water on the table.
น่ารักเลยมีบีเอ็นี่เวฟโบกาเลล่าฟรุตเช็คบีเอ็มกับเวฟโดนแอนไหนสามีนินทราโบเสียงเฟรนกีตาร์แบบบีเอ็ม
กรุณาวางน้ำไว้บนโต๊ะ Food.
ไรล่ะ อูคูเลเลเว
อาหาร
He cannot eat all of the food.
ม โบกาเลล่าไม่น่ารัก
เธอไม่สามารถกินอาหารทั้งหมดได้
สามีนินทราสามีนินทราบุกก้าหมวยซ่าเสาสดหยุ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 ดบุกง่ายยิ้มเห็นฟันบุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้ว่าเขาดีว่าซ้ำเบียด
Unit four. At school.
ที่โรงเรียน
ปุกก้าข้ามเด็กผู้หญิง
School.
ฟรุตเช็ค
โรงเรียน
We go to school.
สามีนินทรา ทำไรทำไร มวยซาจอมซน บุงงาเวฟบุงงารูบิบี เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ด่าเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย โบกไก่ไลล่าไม่เพราะว่าอะไรกระต่ายกระตามันบีเอ็มกับเวฟโบกกระต่ายเป็นบีเอ็มไลล่าตาเวเวฟ ได้ยินเสียงฟรุตเช็คโบกไก่ไลล่าไม่เก่งทำแบบนี้เหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบโบกไก่ไลล่าไม่น่ารักเลย นี่ บานี่นี่เบบี้บ๊อบ โบกไก่ไลล่าข้าพเจ้าที่เป็นบีบีกับเวฟเบียกับเวฟเบียบ โป๊ก กีตาร์ นี่สุงิดไลล่าอูคูเลเล่รักภูมิ โบกไก่ไลล่าไม่เก่งเหมือนโบกไก่ ข้าวหอเบียกับเวฟเบียบ
Every day. พวกเราไปโรงเรียนทุกวัน
ยาว
ธง
กรามาโฟกัสรุ ตี
Can you see the flag in front of the school?
สามีดินรา โป๊กกระต่าย
คุณเห็นธงที่อยู่หน้าโรงเรียนหรือเปล่า
กล้วยน้ำว้าเป็นบีเอ็มไลล่าเต่าแตงโมจินตราเวฟโป๊กกับไลล่าไม่น่ารัก
Blackboard.
ไลล่าเวฟ
กระดานดำ
โป๊กบีเอ็ม เบบีเด็กผู้หญิงเบบี
Write your name on the blackboard.
เด็กผู้ชาย โป๊กกับไลล่าไม่น่ารักเหมือนกับบีเอ็มกับเวฟ
เขียนชื่อของคุณ ลงบนกระดานดำ
นี่บานี่นี่เบบี้บ๊อบ ไลล่าน่าเกลียดเหมือนเวฟโป๊กน่าเกลียดเหมือนบี
Teacher.
คุณครู
เอ็มโป๊กกับไลล่าไม่ น่ารัก
I think my teacher is very beautiful.
ทำแบบ นี้เหมือนโฟกัสข้าวหอมเบียกับเวฟเปียบ
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
โป๊ก สุกิจแซ่จ๋าวไลล่ารานุมูลแซ่อี
Student.
นักเรียน
The students enjoy studying.
โป๊กกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารัก เหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเบียกับเวฟเปียบ
นักเรียนสนุกกับการเรียน
Classroom.
ห้องเรียน
The classroom is full.
เจอแล้ว
Computer.
Hello เคนโก้ไมเคิลทำการบ้าน
เครื่องคอมพิวเตอร์
Michael is doing his homework on the computer.
เล่นคอมพิวเตอร์
ไมเคิลกำลังทำการบ้านโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
ไมเคิลน่ารักมากหน้าตาเหมือนก๊อฟเปียบ เลียนแบบ Kermit the Frog เปียบถูกอยู่นี่
Mobile phone.
โทรศัพท์มือถือ
She calls her friend on the mobile phone.
เธอโทรหาดำ
Write your name on the blackboard. เขียนชื่อของคุณลงบนกระดานดำ
หาให้เจอ บี เจ Baby Bob Riff นอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนตอนเดียว
Teacher.
คุณครู
I think my teacher is very beautiful.
เห็นไหม Hello เคนโก้ไมเคิลเหงื่อตกเศร้าจังหน้าตาเหมือนไอ้ก๊อฟอยู่หมู่สิบนี่สิบห้านี่สีเขียวเหมือนกูอยากเป็นอาคีสีส้มสามีมีปราทำไรคะ
ฉันคิดว่าคุณครูของฉันสวยมาก
Student.
ใครก็ชนะได้
นักเรียน
ทำเอาดีมาส้มเดียว
The students enjoy studying.
โป๊ะ น้องเป็นอินดี้เป็น บี เอ็ม
นักเรียนสนุกกับการเรียน
ไลล่าแพรวาเป็นเวฟเบบี้ร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้จัดการทำเหมือนบาร์บี้
Classroom.
ห้องเรียน
นาเดียทวินส์บาร์บี้นาเดียทวินส์
The classroom is full of students.
เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
ห้องเรียนเต็มไปด้วยนักเรียน
โป๊กกับไลล่าเป็นนาเดียทวินส์โป๊กกับไลล่าคอระไหลไม่น่ารักเหมือนเบบีเมีย
Pencil.
ดินสอ
เบบีเพศหญิงเบบีเพศ
Which pencil do you
ผู้
like more?
เบบีเพศเมีย
ดินสอด้ามไหนเธอชอบมากกว่า
เบบีเพศผู้ โป๊กกับไลล่าทำไมน่ารักทำแบบนี้เหมือนเบียร์กับเวฟ
Pen.
ปากกา
I have an orange pen in my hand.
หาให้เจอ
ฉันมีปากกา สีส้มอยู่ในมือ
The Rainbow Connection ดูได้
Desk. โต๊ะ
He is writing on the desk.
เกิดอะไรขึ้นล่ะ Hello Kengo ไมเคิล
เขากำลังเขียนอยู่บนโต๊ะ
เหงื่อตกคอระไหลหน้าเศร้ามากหน้าตาเหมือนไอ้ก๊อฟอยู่หมู่สิบเปียกอยู่นี่
Bag.
กระเป๋า
He will take his bag to school.
เขาจะเอากระเป๋าไปโรงเรียน
โดเรมอนนี่แพรวาไม่กินผักคือโดเรมอนแพรไม่กินผักแพรไม่กินมันแพรจะกินกระทะ
Bookcase ตู้เก็บหนังสือ
He puts his book into the bookcase.
โดเรมอน ทำเหมือนเวฟ
เขาใส่หนังสือไว้ในตู้เก็บหนังสือ
เด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกรอบโปรตี้วาวซ่อเปียบเด็กผู้หญิงนางฟ้าทำเหมือนกรอบโปรตี้ซอนทับทิมเปียบ
Homework การบ้าน
He worked on his homework for two hours.
เขาทำการบ้านเป็นเวลาสองชั่วโมง
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่สอนชายนี่ท่านน้ำลายเทคนิคพากันสุวิทยากันและเล่นสไลเดอร์โป๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
Map แผนที่
They used the map to go home.
เขาใช้แผนที่บอกทางไปบ้าน
เรื่องยุ่งยุ่งของ Hello Kengo Michael เหงื่อตกถึงคอหรือไหลหน้าตาเหมือนไอ้ก๊อฟอยู่หมู่สิบเปียก
Friends.
ถูก
I have a lot of friends.
อยู่นี่
ฉันมีเพื่อนมากมาย
ทำแบบนี้เรียนแบบ ก็ใส่ชุดนักเรียนก็ทำเองก็ไม่มีอะไรอีกเรื่องอยู่นี่ไอ้นี่สิบห้าคนไอ้นี่
Unit five. At the beach.
ที่ชายหาด
Boat.
เรือ
Fishing.
ตกปลา They take a boat to go fishing.
วินนี่เดอะพู ซิงแมดเวิลด์ฮู angry และมินแมนวัวฮูโกรธไม่น่ารักเหมือนพิงกี้เปียบ
พวกเขานั่งเรือไปตกปลา
Hello Kengo Michael เก่งมากนะตาเหมือนพระธาราโพธิสัตว์อ่ะตกใจน้ำแย่แล้วตกแย่แล้ว
Octopus.
ปลาหมึกยักษ์
Sea.
ทะเล The octopus swims in the sea. ปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำในทะเล
สามีตีตราพระเจ้าฉันทำอะไรแต่เดียวทำประกอบโปรตีวาซอเปียบ
ภูเขา
โอ้
Sand.
แจ็คเป็น บี เอ็ม
ทราย
ไลล่าจิว เป็นเวฟ
They make a mountain with sand.
ป๊อกกับไลล่าเป็นแจ็คแอนจิวเหมือน บี เอ็มกับเวฟ
พวกเขาสร้างภูเขาด้วยทราย
สร้างเสริมนิสัยแสนดีเหมือนเบบีร้องไห้เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
Crab.
ดีอยู่กับคุณหมอ
ปู
โอ้หัวคุณหมอเป็นสุกิแซ่ จ๋า
Crabs in the sand.
ไลล่า
ดูสิ มีปูสีชมพูอยู่ที่ทราย
เป็นนางพยาบาลรักหูใส่เบบีร้องไห้เดี๋ยวต้องฟังพี่ตาขอแสดงความยินดี congratulation โป๊ไก่ไลล่าเป็นบีเอกับเวฟ
Sunglasses. แว่นกันแดด
Do you like
เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานเด็กๆรู้สึกเพลิดเพลินมากๆ
sunglasses?
คุณชอบแว่นกันแดดของเขาไหม
Hello Kengo Michael เสียงพระธาราโพธิสัตว์น่าเศร้าจัง Hello Kengo Michael น่าเศร้ามากทำแบบนี้หน้าตาเหมือนพระธาราโพธิอยู่หมู่สิบอยู่นี่
Beach. ชายหาด
Let's go to the beach.
ไปที่ชายหาดกันเถอะ Climb.
เดี๋ยวเคมี The Frog หน้าตาพระธาราโพธิสัตว์ทำให้น้ำตาทำไหล
ปีน ต้นมะพร้าว
The monkey climbs up the coconut tree.
ลิง
ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าว
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
Wave.
ทำแบบนี้เร็วจัง
คลื่น
Waves are very big today.
คลื่นใหญ่มาก
The duck looks for his game.
เป็ดมาแล้ว
เป็ดกำลังมองหาของของเขา
เป็ดมองหาของเขา